พ่อป๋อ ณัฐวุฒิและแม่เอ๋พรทิพย์ พาพี่ภูดิศและน้องเภาไปเที่ยวที่ป้าจิ๊บฟาร์มค่ะ น่ารักมากค่ะ ครอบครัวสกิดใจ พาพี่ภูดิศและน้องเภาไปฝึกการเรียนรู้วิถีชีวิตแบบไทยๆในชนบทนะคะ ทำให้พี่ภูดิศและน้องเภาเพลิดเพลินสนุกไปกับการเรียนรู้วิถีชีวิตของเกษตรกรแบบพอเพียงค่ะ ที่ฟาร์มก็มีกิจกรรมให้เด็กๆหัดฝึกปฏิบัติ หัดทำและเรียนรู้ประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้เด็กสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ดูแล้วน่ารักมากๆนะคะ หนูน้อยเกษตรกรของครอบครัวสกิดใจ พ่อป๋อและแม่เอ๋ค่ะ
รองเท้าแม่คนไหนขอโทษค่ะ
อุ้ยทำเองนะผัดผักเนี่ย
โอ้เอามาให้แบบนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ให้ให้เอาอย่าลืมเลยให้พ่อปอชิม
อ๋อ
รักตายเลย
แล้วมามีอะ
ไปก่อนไปก่อน
แล้วมามีอะของมามีอะคะ
เออวิธีทำไข่เจียวด้วยแต่ว่าต้อง
ไปไปเอาของ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ